สวัสดีครับ ผมแมงทับภู ชาแนลนะฮะ ตอนนี้เราก็มาตามนัดนะฮะ FC วันนี้เป็นงานดีงานเฮงๆ นะครับ งานกินดองนะ FC เนาะ เจ้าบ่าวเกาหลีกับสาวไทยนะฮะ FC เราเข้าไปดูภายในงานกันเลยนะครับ วันนี้เนาะ งานนะครับผม วันนี้แกบผู้มีเกิบ เกิบผู้มีแกบนะฮะ
มีแต่เกิบนี่
<laughs> นี่นะ มากับพี่แดนภูไทยนะฮะ นี่นะฮะ มากับพี่แดนภูไทยนะฮะ การเมื่อวานนี้เนาะ ก็พามาจัดสถานที่นะฮะ FC พามาดูการจัดสถานที่นะครับนะ จัดได้สวยมากนะครับ นี่ พิธีมงคลสมรสนะครับ มิสเตอร์นะฮะ แล้วก็ภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออกนะฮะ <laughs> นี่นะครับ มากเลยนะฮะ
มนัญชยากับ
อะไรนะ
กับชูซัง
ฮะ
มนัญชยาชูซัง
เออ แต่งแบบบ้านๆ นะ FC เนาะ หน้างานนะ
เดี๋ยว นี่จะคานี่ก็แห่ แล้วมาแห่ แห่อ้อมบ้านสามรอบ
เออ นี่นะครับ ก็อยากออกกล้องนะฮะ สวัสดีครับผม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เออ
ตอนนี้ก็มางานค่ะ
มางานนะครับ
มางานค่ะ มางานแต่งค่ะ
อ่าฮะ มางานแต่งนะครับผม
จ้า
วันนี้
มานี่หนาไหนมา
เพื่อ
มาถ่ายเส้นนี้นะ
มางานแต่งนะครับ
จ้า ตอนนี้ก็มางานแต่ง
อ่าฮะ
มงคลสมรสค่ะ
ตื่นแต่เช้าเลย
ตื่นแต่เช้าเลย
อ่าฮะ
จ้า
อ่าฮะ ครับผมนะฮะ
โอ้ แล้วก็ค่ะ
ครับผมนะ แล้วก็จะไปดูข้างในก่อนนะฮะ
ค่ะ
นะฮะ นี่นะครับ ก็จัดเตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ผู้มีเกียรติเยอะๆ เลยนะฮะ แขกมาวันนี้นะครับผม วันนี้ฤกษ์งามดี สวัสดีครับ เจ้านี่เจ้าสาวนะฮะ สวัสดีนะครับ นะครับผม เจ้าสาวนะครับ เจ้าบ่าวก็น่าจะอยู่ข้างในเนาะ
เจ้าบ่าวอยู่ข้างใน
เจ้าบ่าวน่าจะอยู่ข้างใน
แต่งตัวอยู่ค่ะ
แต่งตัวนะครับผม นี่นะฮะ ก็ห้องครัวนะฮะ ครับ กินข้าวนะ นี่ นี่ครับ โอ้ กับข้าว กับข้าวนะฮะ กับข้าว สวัสดีครับผม กับข้าวกับปลานะ แกงผักชีนะฮะ
ถ่ายหน้าเขาด้วย ถ่ายหน้าแม่ครัวตอนหลัง
อ๋อ นี่นะครับ ตอนห้องครัวนะฮะ นี่นะฮะ นี่ผัดทอดนะฮะ ทอดปลา โอ้โห เดือดเลยนะฮะ
จะหน่อยก็จะเป็นผีเสื้อ
ตอนนี้ก็รอเจ้าบ่าวนะฮะ กำลังแต่งตัวอยู่นะฮะเนาะ
มาถ่ายท่านี้
อ๋อ
แกงไก่เป็นตาอร่อยนะ แกงไก่เป็นตาอร่อยเนาะ
แกงไก่นะฮะ เนี่ยนะครับ เมนูงานแต่งวันนี้นะฮะ
ซุปเปอร์ ยังไปพ่อใหญ่ กินเบิด
นะครับผม นี่ก็หมกไก่นะฮะ
เดี๋ยวเพิ่นแกงไก่สุก
อันนี้ลาบไก่ กับข้าววันนี้นะฮะ ต่อกับข้าวตอนเช้าในงานนะฮะ FC นะครับเนาะ มีลาบ แล้วก็มีทอดปลา แล้วก็มีหมกหน่อไม้นะฮะ แล้วก็มีแกงไก่นะครับ แล้วก็มีแกงเส้นนะฮะ อ๋อ มาแซ่บๆ กันนะ FC มาในงานนะฮะ เช้านี้เลยนะครับ แต่เช้านะฮะ เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้านะ FC นะฮะ ต่อเนื่องกันเลยนะครับเนาะ นี่นะฮะ ก็แขกมาที่ร่วมงานนะฮะ วันนี้นะครับ ก็ทยอยมานะฮะเนาะ นี่นะครับ นี่นะฮะ อันนี้เสื้อดำๆ นะครับ แดนภูไทยนะ FC นะฮะ นี่นะครับ FC ก็เจ้าบ่าวกับสาวๆ นะฮะเนาะ เจ้าบ่าวก็ออกมาแล้วนะฮะ เจ้าบ่าวนะครับ เกาหลีนะฮะ FC
มีละจกได้ มีละจกได้ มีละอันออได้ต่อต่อหม้อ
นี่นะฮะ เจ้าบ่าว เจ้าสาวนะฮะ FC แต่เมื่อกี้นะฮะ เจ้าบ่าวออกมาแล้วนะครับเนาะ ก็แป๊บหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้ติดเพลงนะฮะ นี่เจ้าสาวนะครับผมเนาะ นะครับ สวยนะครับเนาะ วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะฮะ นะครับ
โอ้ย มึงมาเลย มึงมาแล้ว เปลี่ยนแล้ว
แม่สายแก้มไม่กินแล้วแต่ยังเป็นบักเก่า
นี่เป็นบรรยากาศนะ FC เนาะของงาน ดองกินดองวันนี้นะฮะเนาะ นี่นะฮะเนาะก็เป็นภาพบรรยากาศ นี่นะฮะเนาะคือเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะครับเจ้าสาวก็
เป็นไปได้สิ
นี่ครับเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะเป็นงาน บายศรีนะฮะเนาะ นี่บายก็จะ ผูกข้อต่อแขน
โตแล้วเหรอวะแม่
นี่นะฮะ FC นะครับวันนี้ก็จะเป็นงานพิธีสมรสนะฮะ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาววันนี้ แต่งงานกับแบบผู้ไทยผู้ไทยนะฮะเนาะ นะฮะ เพราะว่าเสียงเพลง จุดเรื่องนี้นิดนึงนะฮะ FC นะครับ นี่นะครับ นี่นะ FC เจ้าสาวนะครับเนาะก็จะรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะ FC เนาะรู้สึกดีใจมากนะครับที่ วันนี้ได้แต่งงานนะฮะเนาะ เจ้าบ่าวก็จะเป็น ต่างชาติเนาะรู้ๆกันอยู่น่าจะเป็นประเทศเกาหลีนะ FC นะครับ นะฮะ เพื่อนน่าจะเพื่อนเจ้าบ่าวน่าจะ อยู่ด้านโน้นนะ FC อีกฝั่งหนึ่ง นะฮะ นะฮะ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะฮะแล้วก็ เคลื่อนขบวนการแห่ขบวนก็น่าจะเป็นช่วงอีกสักพักหนึ่งนะ FC นะครับวันนี้ผมก็มาร่วมงานแต่งนะฮะ ที่บ้านคำเจริญนะครับ นี่นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะเนาะแมงทับภู ชาแนลนะครับขอบคุณมากครับ